เฮ้ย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 
เดี๋ยวมึงเล่นอะไร
มาเร็วมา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 เอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวเอาอะไร
สวัสดีครับ
มึงก็ดีๆสิโอ้โหตกใจหมด
เอาเร็ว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 
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุกูสุคนโนแม่แซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสำราญดิงจ้า
ได้ข่าวว่าท้าเหรอ
ท่าอีหยังวะ
เอาไปเลยไปเลย
เอาปืนมาแม่เอามีดมาแม่
คนละกระทะไป ท้าใช่ไหมล่ะ
บ่ได้ท่า คือตอนแรกอ่ะอยากซิมฝีมือน้อง อยากซิมฝีมืออันไข่เจียวน้อง
อ่ะบอกไว้ก่อนนะถ้าใครยังไม่รู้อ่ะไข่เจียวผมทำอร่อยมาก
อ่า เออ
ไข่เจียวผมอ่ะมันจะมีสูตรทำแล้ว
อ่า อ่าฮะ
กรอบอร่อยมาก
อ่าฮะ
ไม่เหมือนไข่เจียวแม่แม่ทำเป็นแผ่นหนาๆแล้วข้างในมันไม่ค่อยสุก
อ่า อ่า
ไม่ได้อันนี้ผมจะทำแบบสุกเข้าถึงกัน
มึงพูดนะแม่ไม่ได้พูดนะ
อร่อย พี่ก็บอกไม่อร่อยเมื่อเช้าพี่บอกอยู่
กูบอกมึงตอนไหน กูบอกมึงตอนไหน
แต่ผมไม่เคยใช้ไฟอย่างนี้นะผมใช้แต่ไฟเตาแก๊สอ่ะ
อ๋อ
อย่างนี้คูไฟไม่ค่อยได้
อ๋อก็นี่มั้งไฟอ่อนได้ยุเดี๋ยว
เอางี้ดีกว่า
อ่า
มาแข่งกัน
ได้ดิ
ทอดไข่เจียว
ได้ดิ
ใครอร่อยกว่า
ได้ดิ
เพราะผมเซียนอยู่แล้วไข่เจียว
ได้ผมก็นานๆได้ทำทีเอ้ยแต่ผมขออย่างหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อพี่ไม่ต้องพูดแล้ว
<laughs> ได้
ขอใส่ไอ้นี่ไข่มดแดงใส่ไข่มดแดงหน่อยได้ไหม
นี่เหรอ โอ้โห
ได้ไหม
วัตถุดิบเหรอ
ใช่
เอาไปเลย
ได้ฮะ
เดี๋ยวผมใส่ไข่แซลมอน
ไข่แซลมอนเลยเหรอ
ไข่นี่คาเวียร์
มึงไปเอามาจากไหน
<laughs> ไม่มี
ฮะ
ในแก๊งozrealman เนี่ยยกเป็น number one ในการทอดไข่เจียวเลยสำหรับโอนะส่วนของพี่สำราญไม่รู้เหมือนกันไปลองดูรู้สึกว่าของพี่สำราญจะมีปลาร้าป่ะ
ไม่มี
เหรอ
รอบนี้เขาจะทำไข่เจียวไข่มดแดง
ฝากไว้ด้วยครับ
การทอดไข่เหรอครับ ชีวิตคุณโอก็ทำได้ดีอยู่อย่างเดียวนั่นแหละครับ ใช่ครับที่เห็นเป็นชิ้นเป็นอันและดีที่สุดก็คือการไข่เจียวเนี่ยครับ ใช่
แล้วคุณเคยกินฝีมือของพี่สำราญหรือยัง
ผมไม่สำราญเหรอครับ ผมว่างะ <laughs> ไม่น่าอร่อยเพราะเขาทำได้ดีอย่างเดียวคือการกินเหล้าครับ ใช่
เดี๋ยวรอเลย
ทอดแล้วต้องทอดอีกอ่ะของพี่โอเห็นอร่อยมากอ่ะคือกินแล้วกินอีก อร่อย
คำยืนยันล้นหลามเป็นสิ่งเดียวที่เขาทำได้ดี
ใช่สิ่งนี้ถ้าทำได้ดีสุด
เราได้สัมภาษณ์คนในบ้านแล้วนะครับ
สรรพคุณเป็นไง
ทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่ามันคือสิ่งเดียวที่คุณทำได้ดีในชีวิตนี้เพราะคุณทำไม่เป็นเลย
ลองไปถามอีกคำถามดิ
ว่า
แล้วไข่เจียวแม่เป็นไง
เฮ้ยอร่อย อร่อย
อ่ะมาเริ่มเลยดีกว่าของคุณ
เริ่มเลยเหรอ
เดี๋ยวให้ไฟมันนั่นก่อนติดก่อน
เอานี้ได้ยังอ่ะของผมได้ยัง
ได้แล้วได้แล้ว
รอของพี่ใช่ไหม
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค วัดไปเลยถ้าผมแพ้นะพี่เอารถคันนี้ไปเลย รถดำผมเนี่ยพี่เอาไปเลย CSR
กูจะเอาไปทำไม
เอาไปเลยไปเลย
ไม่เอา
เอากุญแจไปด้วยเอาไปด้วยถ้าพี่แพ้นะ
ไม่เอาไม่เอา
พี่ไปนอนสะพานลอยเลยผมเอาทั้งบ้านทั้งรถ ทั้งลูกทั้งเมีย
ไม่ทุกวันนี้กูก็ไม่ได้นอนบ้านอยู่แล้ว
<laughs> โอเค
เออ
งั้นก็ไม่ซีเรียสอยู่ใช่ไหม
ใช่
ถ้าพี่แพ้พี่ห้ามกินเหล้าตลอดชีวิต
เป็นไปไม่ได้น้อง
ไม่รับปากเหรอ
มึงพูดอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้น้องจริงมึงพูดอย่างเพราะว่า
พี่ต้องห้ามนะ
พี่ห้ามกินเหล้า สักชั่วโมงหนึ่งเออเป็นไปได้เออใช่
โอ้โหห้ามชั่วโมงเดียว ห้ามทำเพี้ยแล้วชั่วโมงเดียว
เออหรือไม่พี่ห้ามกินเหล้าสักครึ่งวันอะไรเงี้ยเออเป็นได้เป็นไปได้
อ๋อโอเคพอทนได้ฮะ
เออพอทนได้แต่โม
งั้นพรุ่งนี้พี่ห้ามกินเหล้าครึ่งวันโอเคป่ะ
ได้อยู่แล้ว
แล้วไม่รู้ได้ไงเขาก็ไม่บอกเราอยู่ดีเขาแอบกินอ่ะ
ได้
เริ่มเลยไหม
อ่ะเอาไหมพร้อมยัง
เอามา
รู้เปล่าว่ามันอร่อยมันตัดสินกันตั้งแต่ตอนปอกไข่แล้วนะมันตัดสินกันตรงนี้แล้วนะ
นี่ไม่ได้นะอามีเคาะใช่ไหม
ผิดละ
ไม่อร่อยแล้วไม่อร่อยไข่ตกใจ
อะไรตกใจ
ก็ให้มันตกใจไปเถอะ
อ่ะโอใช้ไข่2 ฟองเหรอ
ผม3 ฟองครับ
อ่ะ3 ฟองเอาพี่สำราญเอาไข่กี่ฟอง
มันเหลือกี่ฟองอ่ะ
เอา3เท่ากันแหละ
เอาสามเท่ากันอ๋อโอเค
สูตรผม มันจะอร่อยตอนการตีไข่ด้วยผมจะตีไม่เหมือนคนอื่น ใส่ไข่มดแดงหน่อยนึง ใช่ไหม
แล้วแต่เธอเลย
ใส่หน่อยนึง
เธอจะใส่เยอะก็เธอ
กลัวผิดสูตรขอใส่หน่อยนึงก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยไปโรย top หน้าเอา นี่เราต้องเหมือนยกอะไรสักอย่างอ่ะเราต้องคนเราต้องเหมือนยกแล้วช้อนเนื้อตัวเนื้อมันออกมา
ยกแล้วช้อนเนี่ย
ยกแล้วช้อนใช่ไหม
ยกละซ้อนเนี่ยเหรอ
ยกแล้วช้อน
ทำออกมาแม่อร่อยถีบหน้าให้ด้วย
วันนี้แต่ช้อนไม่อร่อย
แล้วต้องใส่เครื่องไหม
ปรุงเลยตามสไตล์คุณ
พี่ปรุงอะไรปกติพี่ทำอะไรพี่ก็ปรุง
อ๋อ
ผมแค่นี้อย่างเดียวพอน้ำปลาซิพรส
อะไรนะ
น้ำปลาซิพรส
น้ำปลาทิพรส
ซิพรส
ซิพรส
มันเป็นอีกสูตรหนึ่ง
อ๋อแต่ของพี่สำราญใส่อะไรคะเนี่ย
อะไรอ่ะ
ผงนัว
ใส่ทุกอย่างอะไรก็ใส่ผงนัว
ใช่
ใส่เยอะด้วยนะกูว่าของพี่สำราญน่าจะอร่อยกว่า
เหรอแต่ผมไม่ใส่ผมไม่ใส่ผงนัวนะผมใส่น้ำปลาก็เค็มละผมใส่น้ำปลาเยอะ
น้ำปลามาแล้ว
ใส่อะไรอีกปลาร้าด้วยเหรอ
แต่เธอเลยเธออยากใส่เธอก็ใส่ดิ
ไม่ผมไม่ใส่ผมใส่แค่นี้ อ่ะพร้อมเดี๋ยวค่อยเจียวพร้อมกันแต่กลัวตรงไข่มดแดงไงแหละไม่เคยใส่แล้วไม่รู้มันจะ
เฮ้ยมันอาจจะอะไรก็ได้
นิ่มหรือเปล่าหรือมันจะยังไงไม่รู้
มันอาจจะหอมก็ได้ไอ้น้อง
มันจะเกาะตัวหรือมันจะแตกตัว
เอาแค่นี้เหรอตัวปรุงแล้วเหรอเรียบร้อยแล้วเหรอ
โอเค กินได้
ปรุงแล้วผมน้ำปลาอย่างเดียวล้วนๆทิพรสเท่านั้น
ไม่ชิมไม่อะไรด้วยเฮ้ย
คนบ้าชิมไข่ <laughs> คนบ้าชิมไข่ดิบ
ใส่ปลาร้าด้วย
มั่วแล้วเนี่ย ผมเอากระทะลงยังรอก่อนได้ไหม
เอาลงไปดิลงก็ลงไปเลย
ลงนะ
เอาแต่คุณเลยใครเริ่มทอดก่อนได้เลย
เออลงไปดิ
นี่เคล็ดลับผมคือน้ำมันต้องถึง
โอเค
เพราะว่าไข่เจียวอ่ะใครบอกไม่อมน้ำมันไม่อร่อยมันต้องอม
ใช่ต้องอมอม อม
อ่ะอมสิ
อม อมอม
อมสิ
อม
ไม่อมน้ำมันไม่อร่อยนะ
มันกูไม่อม
งั้นไม่อร่อยนะ ผมไม่ใช้น้ำมันเยอะนิดนึง ผมมันเป็นสูตรของผมยิ่งน้ำมันเยอะยิ่งอร่อย
สูตรของพี่สำราญยังไง
เป็นไงมีสูตรอะไรเราไหมเราอ่ะ
ไม่มี
ไม่รู้เรื่องเลย
มั่ว
เยอะเหมือนกันเยอะเหมือนกัน
มั่วมั่ว
ก็คือตามผมไป
มั่ว ใส่
ก็คือก็แค่ลอกเขางั้น
ใส่ตามใจฉัน
กลัวกะไฟอย่างนี้ไม่ถูกปกติใช้แต่เกาแต๊ดไง
เราต้อง test ก่อน
เกาอะไรนะ
เกาแต๊ดอ๋อต้อง test ก่อนเนาะ
เตา
เอาแล้วไป test อะไรพี่สำราญเขาล่ะ
ยังไม่ร้อน test ที่มาก่อนเนี้ยยังไม่ร้อนพี่
เทสมันก็ไม่เทส
ยังไม่ร้อน ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อน อ๋อใส่เลยเหรอ
ใส่เลย
ฝั่งนี้เขาใส่เลย
น้ำมันเยอะ
มันเป็นสูตรใช่ไหมพี่ใส่ตอนน้ำมันยังไม่ร้อน
ประตู original
original original ด้วยว่ะ
original
original แปลว่า
original
ไม่ original แปลว่า
ไม่รู้
<laughs> ไอ้นี่ไงต้นตำรับ
original
ต้นตำรับ ผมขอน้ำมันร้อนหน่อยแล้วกัน
โอเคเดี๋ยวขอไปล้างมือกันเด้อแป๊บเด้อ
ไม่แล้วพี่
เดี๋ยวยัง
<laughs>
ฝั่งนี้ยังตีอยู่
คือเราปล่อยไม่ได้นะ เราต้องตีไปตลอด
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันดื้อเหมือนเด็กอ่ะ ไม่ตีมันดื้อ
คนละตี
พอดื้อไม่อร่อย
นี่มันตีไข่
<laughs> อะไรมันต้องตีเหมือนกันเหมือนลูกอ่ะ ยิ่งตีมันยิ่งจำพี่ต้องตีไปเรื่อย
ต้องตีให้มัน
ให้มันจำ
หนักเลยนะ เออ
จะได้ไม่ล็อกรู้ล็อกทาง
ใช่ พลาดแล้วป่ะ
ทำไมอ่ะ
ใส่น้ำมันเยอะ
<laughs> อม
เชี่ย
ผมก็เยอะแต่ผมรอใส่เอ้ยผมได้แล้วผมจะใส่แล้วนะ
ใส่น้ำมันเยอะ
ผมจะลงแล้วนะ
โอเคน้องใส่เลยใส่เลย
โอ้กูก็เยอะพี่ <laughs> เยอะไม่ต่างกัน ทำไมไข่มันใบเล็กจังวะ
เออ
อันนี้ต้องบอกว่าต่างคนต่างไม่เคยใช้เตาอันนี้ <laughs> ทอดไข่
ปกติใช้แต่เตาแก๊ส เป็นไงพี่
มัน
ไม่มีวี่แววเลยเหรอ
กระทะมันเหมือนไฟมันร้อนไม่เสมอกันว่ะ
จนป่านนี้ไม่มีวี่แวว
วีแวว
เป็นไปแล้วทั้งหญิงและชาย
ถ้าอะไรนะถ้าแบบเป็นไฟเตาแก๊สมันแบบมันเร่งไฟเร่งแรงได้เบาได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
อันนี้คือต้องรอ
นี่ดูเทคนิคเป็นไง
เดี๋ยว
เกลี่ยไข่ให้บางเท่ากันเวลาสุกมันได้สุกง่ายๆ
เกีย ร์ไข่
โทษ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 
เข้าขาคนอ๋อ
โทษโทษ
โทษที
ไข่มันแตก นี่ผมจะกลับละ
ไข่มันแตกใช่ไหม
ผมจะกลับแล้วนะ
มึงไปไหน
ไม่ใช่กลับใคร
เอาเหรอ
กลับใครกลับใคร
อ๋อ ไอ้ยะ
นี่เป็นไง
ไอ้ยะ
โอ้ได้ว่ะได้ว่ะ
โอ้ย
ถึงน้ำมันไม่แรงก็อีกหน่อยดีกว่าไม่
เฮ้ย ใส่ไข่น้อยไป ไข่
เดี๋ยวท็อปได้ท็อปได้
ไข่มดแดง อ๋อได้ใช่ไหม
ผมกลัวมันไม่เกาะกันเพราะเราใส่เยอะ
อุ้ยหอมมากแต่ไม่รู้หอมของใคร
น่าจะของพี่สำราญมั้งของผมยังไม่สุกเลย
น่าจะของโอ
โอ้หอมมาก
เฮียแล้วตัดติด เฮียแล้ว อะไรเกิดแล้วกู
มันไหลจักแล้วระวังตีนนะ
อะไรเกิดแล้วกูเฮีย
อุ้ยหน้าบนยังไม่สุกเลยพี่
เดี๋ยว
หน้าล่างเสร็จแล้วอ่ะ
ไอ้เฮีย แล้วมันติดวะ อย่าติดสิลูก
แดกเป็นไข่คนเลยกันพี่อ่ะ
อย่าติดสิลูกพ่อ
โอ้ของลุงเขามีความฟูอยู่นะพี่สำราญของพี่ยังไม่ถึงใช่ไหมยัง
ใช่ ฟ้าว
<laughs> บ้ารีบใส่เกิน
ฟ้าว
เนี่ยเรารีบอ่ะ
ฟ้าว
เราจะรีบไปไหน
กลับบ้าน
อันนี้มันจะรีบถ่ายรีบเสร็จ
เหล้ารอ
เดี๋ยวไข่มันเท่ากันไม่ใช่เหรอทำไมฝั่งนี้มันดูใหญ่กว่า
ผมฟูผมกระจายมันฟู
เหล้ารออยู่ เหล้ารออยู่
อ๋อรีบไปกินเหล้า
เฮ้ยเดี๋ยวโทษนะขอลิ้นหน่อยนะขอลิ้นหน่อย
อ่ะโอเค
ขอลิ้นหน่อยขอลิ้นหน่อยขอลิ้นหน่อย
เมื่อไหร่พี่จะกลับได้เนี่ย
เดี๋ยวดิ
เมื่อไหร่พี่จะกลับตัว
กลับไม่ได้
<laughs> กลับตัวไม่ได้ใช่ไหม
ตัวก็ไม่ได
ไม่ได้้
ไอเดินต่อไปก็ไปไม่ถึง
เฮ้ยได้อยู่ว่ะ
ทำอะไรเนี่ย
ถ้าคนคิดว่าไข่เจียวก็แค่ไข่เจียวอ่ะมันไม่ใช่นะมันต้องใส่ใจเวลาทอดนะ
อืม
ถ้าเราตั้งใจมันก็จะอร่อย
ใช่
มันต้องตั้งใจทำอะไรตั้งใจ ถ้าเราว่าไอ้เหี้ยแค่ไข่เจียวทอดทิ้งๆก็ไม่อร่อย
ใช่ ใช่เนี่ยเหมือนตอนเนี้ย
<laughs> ใช่ไหม
ใช่เนี่ยเหมือนตอนเนี้ยเนี่ย เหมือนตอนนี้เลย
เป็นอะไร
เหมือนตอนนี้เลย
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะกลับได้ยังเนี่ย จะกลับไหมอ่ะ
กลับดิพี่กลับเร็ว
เออก็ได้อยู่ ออกแนวไข่เจียวแหนม
ทำไม
มันไม่ดากนะไง
เฮ้ยยังไม่ไหม้ได้อยู่ของพี่อ่ะ
ไม่นะไม่นะ
สวยอยู่สวยอยู่
ถูก
สวยอยู่นะ
อ๋ออันนี้ น้ำปลาร้าน้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
ทำไมอ่ะ
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
ไข่เจียวสูตรไหนว่าใส่ปลาร้า
โทษ
เขาตียังไม่ถึงมั้ง
ไม่น่าใช่ เฮ้ยถึงแล้วผมตีไกลนะผมตีจากนี่ไปสุราษฎร์เลยนะ
เหรอ
ตีกัน
ตีอะไรเนี่ย
เงียบ
กะหรี่
ตีรถเหรอตีรถเหรอตีรถเปล่าเหรอ
เล่นนี่อย่างครับเนี่ย เงียบปิ๊บเลย
ตีรถเปล่าเหรอ
เอาวะ ไข่เจียวเป็นไรไม่รู้ขอเติมก่อนแล้วกัน อาจจะบ่ถือใจพี่น้อง FC ทั้งหลายด้วยครับ เพราะว่าสุเทือเจียวไปเจียวมามันก็จะเป็นไข่ปน
ไข่ป่น แต่ผมได้ละผมได้ละแต่อยู่ทรงละกลับไปกลับมาก่อนให้มันเหลืองกว่านี้อีกนิดหน่อย ให้มันเหลืองกว่านี้น้ำมันไม่ค่อยแต่พี่รานสวยนะพี่รานสวยนะ
เขาเป็นแผ่น
เป็นแผ่น
หน้าตานี่อาจจะต้องให้พี่สำราญหรือเปล่า
พี่รานสวยนะ
น้องเป็นไงอมไหม
แต่ไข่เจียวอ่ะบอกเลยว่าใครไปบอกว่า เฮ้ยทอดอย่าให้อมน้ำมัน มันต้องอมว่ะ
เออเหมือนที่โอว่าเคยไปกินเหมือนที่มันไม่อบ
เขาซับน้ำมันแบบแห้งๆมาเลยอ่ะ
ไม่ แห้งๆมัน
เหมือนกินอะไรไม่รู้อ่ะ
เหมือนไข่แห้งอ่ะไข่ อะไรวะไข่
แล้วที่ผมเกลียดมากเลยนะเกลียดที่สุดเลยนะ
น่ะ
วันนั้นผมฆ่าคน7 คนอ่ะ
โอ้ยเฮียเลย
<laughs> ไม่ใช่
ไม่อยู่แล้วกู
ผมเกลียดมากเลยไข่ดาวน้ำอ่ะทอดด้วยน้ำอ่ะ
เฮีย อ๋อทอดด้วยไม่
แม่งไม่ได้รสชาติเหี้ยเลย
คือทอดไม่
ไปตามโรงแรมอ่ะ
อ่า
บุฟเฟ่อาหารเช้าไข่ดาวชอบทอดด้วยน้ำวันนั้นผมปัดอย่างนี้เลย
อ่า อ๋อ เฮ้ย
มึงทอดไข่ดาวด้วยน้ำ
พนักงานต้อนรับ
<laughs> ไม่ได้ไม่หรอกบางคนเขาก็ชอบมันเพื่อสุขภาพไงแต่ผมว่ารสชาติมันไม่ค่อยได้
กระจาย อ่าฮะ มันจะจืดไปใช่ไหม
มันเหมือนกินน้ำเปล่าทอดเอาน้ำเปล่ามาทอดไข่เอ้ยผมได้ละผมขึ้นเลยแล้วกัน
อืม อืม
ผมขึ้นเลยนะ
อืม
ขึ้นแล้วเหรอ
ขึ้นละ
เฮ้ยผมก็ได้นะ
ได้แล้วเหรอ
ได้ละผมได้ละ
เฮ้ย
เนี่ยกรอบๆเรื่องผม
อืม อืม อืม
อันนี้ของโอ ของพี่มา ขึ้นยัง
เฮ้ย
ได้ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ของพี่สวยนะ
สวย ปึ๊บปึ๊บ อย่าแตกสู อย่าแตกสูอย่าแตก
ไปแล้วเอาว่ะ
ว้า
ทำไมอ่ะ เป็นยังไงจิ๋ว
ว้า
มันเป็นยังไงอ่ะมันเป็นยังไงอ่ะ
กินยังบอกไม่ได้ มึงลองดมด้วยอ่ะ ว้า
ข้างในยังไม่สุกดีแน่เลย ของผมหอมกว่า
เดี๋ยวให้โอถือไปคนเดียวเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมัน
อุ้ย ร้อน
ลำเอียง
อ่าฮะขออนุญาตครับช่าง
เอาไข่มาให้ซิมหน่อยอันนี้เขาพนันกันเล่นเยอะเนี่ย
อันนี้ไม่บอกนะว่าจานไหนเป็นของใคร
เฮ้ยกูกินไม่ได้ไข่ไอเนี่ยมดแดงอ่ะ
อ๋อ เอาแค่ไข่เอาแค่ไข่
ไม่ชิมริมๆก็ได้
อืม
ไม่บอกนะของใคร
อืม
ถ้าแพ้เสียบ้านเสียรถ
ใช่เหรอ
แค่นั้นเอง ไม่เยอะแค่ไม่เยอะเท่าไหร่
แค่ไม่เยอะเหรอ
ไม่เยอะเท่าไหร่แค่เสียบ้านเสียรถเสีย
ไม่เยอะหรอก
อ่ะอันนี้จานหนึ่งนะจานหนึ่งอ่ะจานสอง
เมีย จำรสชาติไว้นะ
นี่กูจะแดกทำไมวะเนี่ย
texture texture
มันอมน้ำมันจังวะ ใครติดเล่นไหมเนี่ย
ทำไมดูจากหน้าตาไม่มีอันไหนของโอเลยอ่ะ
เอาจริงเหรอ
เออ
ผมเจียวอยู่
จริงเหรอจะบอกว่าอันนี้น่าจะเป็นอันนี้ถ้าให้เดานะ
ผมว่าอันนี้นะ มันก็คล้ายๆกันนะแต่ว่าอันนี้แหละอ่ะ
อ่า
น่า
เชื่อชิมไหม
ทำไมให้อันนั้นอ่ะ
อันนี้เหรอ
อืม
มันฟูอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
อันเนี้ย
มันสู้
อืม อันนี้แหละไม่ได้เรื่องเลยเนี่ย
ไหนลอง
เละ
หน้าตา
ใครติดเล่นมาวะ
เละ เละเลย
ฝีมือตกก็ป่ะเนี่ย
ตกมันเจียวคนละรอบไงเจียว
ผู้ชายอวยไว้เยอะ
อืม
คนละรอบไง
อันนี้ของโอแน่นอนมันจะกรอบ
โอ้โห
เนี่ย
ใช่หรือเปล่า ไม่รู้
เอาให้อันไหนพี่โบให้อันไหนให้ไปไหนก่อน
อันนี้
อ่า
ให้เด็กชิมไหมให้เด็กชิมไหม
220
ไปขายบ้านขายรถไปเราอะ
กูไม่มีบ้านมีรถ
<laughs>
ชิมนะอันไหนอร่อยกว่ากันโอเคไหม รู้เรื่อง โอเค
เป่าหน่อยเป่าหน่อยร้อนอ่ะ
ร้อนร้อนไหม
พวง
เด็ก
ไม่แม่
มิม
จำรสชาติไว้นะจำรสชาติไว้
อ่ะมิยุอ่ะมิยุอ่ะชิมอ่ะมิยุ โอ้โอ้โอ้
เอาดูอะไรอ่ะ
โอ้ยถึงนี้ถึงน้อยก็ไม่ได้เนาะ
อ่ะหมดยังชิมอันนี้ต่ออ่ะ โอ้กรรมการกูเด็กจังวะ
เด็กไม่โกหกไง
เออนี่เอา
อ่ะเคี้ยว
อันไหนอร่อยกว่าชี้เลย
เคี้ยวให้หมดก่อนเคี้ยวให้หมดก่อน
เคลียร์หมดกันลูกย้ำให้หมดกันลูก
อันไหนอร่อยกว่าชี้เลย อันนี้อร่อยกว่าโอเค
เฮ้ย
ได้
ถามจริงลูกเอาจริงอันไหนอร่อย
อันนี้อร่อย
เอ
โอเคโอเคอันนี้อร่อยกว่า
า
เขาชอบอันแรกเขาชอบอันแรก
2-1ตอนนี้
2-1
ไป
เย
เก็บเฉด้หัวออกไปจากบ้าน
เอ้
ไปเก็บเสื้อผ้ามาเลย
ย กูนอนปั๊ม กูนอนปั๊มเฮ้ยเดี๋ยวลองชิมดูดิ
เออชิมของเราเองก่อนดิ
เออ
เดี๋ยวผมจะพูดตามตรงนะ
โอ้แดกได้คนเดียวหมา
ของพี่รสจัดมากเลยเนี่ย
แต่
แต่ถือว่าอร่อยนะ
กินกับข้าวอร่อยนะเว้ย
แม่งใส่ไอ้เหี้ยผงชูรสโคตรเยอะเลยใช่ไหมเนี่ย
ใส่ครึ่งช้อน ครึ่งช้อนชา
ไม่ใช่ครึ่งช้อนชา
ไอ้เหี้ยนี่เค็มรสจัดมาก
เอาเป็นว่ารสชาติดีทั้งคู่ดีคนละอย่าง
แต่อันนี้เขา รสจัดดีนะรสจัดมากเลยเนี่ย
แต่ไม่รู้สึกถึงไข่มดแดง
ไม่ค่อยรู้สึก
เลยเพราะว่าเราใส่ไม่เยอะมาก
เพราะว่า มันเราใส่น้อยไงเอาของโอนี่ใส่แค่
ใช่
จะจุกเดียว
ซ่อม ผมนี่
ช้อนหนึ่งช้อนหนึ่ง
ผมก็ประมาณช้อนเนี่ยประมาณช้อนเนี่ยช้อนหนึ่ง แต่ถ้าเราใส่เยอะๆก็ไม่รู้นะ
กลัวมันจะไม่จับ
ใช่ไหม
ใช่มันจะไม่จับเป็นไข่หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจ เดี๋ยวมันกระจายหมดคราวนี้ก็เจ๊งอีก
อืม
แต่รสจัดนะเนี่ย แต่ว่า จัดมากก็ไม่ดีนะคนเรากินรสจัดมากอะ
ทำไม
ร่างกายไม่ดี
เหรอ
คนเราต้องกินจืดๆบ้างนะรู้เปล่า
ไม่เอาไม่ชอบ
คลิปนี้ก็ตัดสินกันแล้วว่าพี่สำราญ ต้องกลายไปเป็นหนอนสะพานลอย
ใช่
เดี๋ยวไปมีฉากหนอนสะพานลอยนะ
เฮ้ยไม่ดิเป็นเจ้าของปั๊ม
ใครเขาจะให้เป็น
โอ้โธ่เข้าไปถึงกูเป็นเจ้าของปั๊มแล้ว
ไปเดี๋ยวไปถ่ายตรงสะพานลอยต่อไป
เขาไม่ให้ถ่ายนี่ผิดกฎหมายตำรวจจับเขาแจ้งตำรวจจับเลยนะ
ไม่จับ เราแพ้นี่
แจ้งตำรวจเขาแจ้งตำรวจจับเขาไม่ให้อยู่
เผื่อถ้าคลิปนี้ชอบนะเดี๋ยวจะมีการแข่งทำอาหารอีกคลิปหน้าถ้าคลิปนี้ชอบนะถ้าคลิปนี้วิวดี
รอบหน้าเดี๋ยวให้โอผนวกกำลังกับพี่สำราญแข่งกับพ่อพ่อเก่งเรื่องหมูนะ
พี่น้อง
ถือให้เดี๋ยวไปกินข้าวเนี่ย
มาคลิปมันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์หลายๆเด้อพี่น้องเด้อก่อนจากกันก็ไม่มีอย่างไรฝากไว้ให้เก่า มักสำราญน้อยๆแต่ให้มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ EP นี้เขากล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กดมักเย้
เย้